ทำมาใหม่ ยังบอกเคยได้ใส่งานอย่าง มา เล่มที่หนึ่งนะคะจะเป็นทรงเหน็บ เหมาะกับสะสมใช้งานได้ด้วยนะคะปกติสวยพร้อมใช้งานนะคะคมทน คมจะทำเป็นคมโบราณนะคะเล่มนี้นะคะคมโบราณนะคะ จะไม่เห็นรอยคมมีดนะคะทำคมโบราณนะคะ ด้ามจะทำเป็นเว้าแบบนี้นะคะ เห็นไหมมิติมันเว้าแบบนี้ นะคะนี่เว้าแบบนี้นะคะ ปิดท้ายนะคะเพราะว่าเป็นด้ามกันนะคะ แล้วก็ทำเป็น คอทองเหลือง สอง อันประกบประสานกัน ล่องเลือดสองเส้นนะคะ งานแฮนด์เมดนะคะมีเล่มเดียว นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบสองจุดหก นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่กว้างสุดนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสอง สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ห้ามิลด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะคะมา คมโบราณนะคะคมโบราณ นะคะ เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง สามารถสั่งสั่งทำฝักซองได้นะคะถ้าจะเป็นฝักพยุงก็เพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะจ๊ะ ถ้าเป็นสันอยากล่องเลือดอีกนะคะ เล่มที่สอง เล่มที่สองจะเป็นทรงแคมเหล็กแนวนะคะใช้งานหนักได้สบายเลยนะคะลูกค้า งานหนักเกี่ยวกับไม้นะจ๊ะ ปิดท้ายนะคะ กาดทองเหลืองฟูลแท้งด้ามไม้พยุงนะคะ เหล็กแหนบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะความกว้าง ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ เจ็ดมิล ด้ามยาว ห้า นิ้ว เล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียว สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง
ไป ไปมึงอย่านะมึงอย่านะนี่นี่นี่
เล่มที่สาม เล่มที่สามตัวนี้จะมาพร้อมฝักนะคะ ทรงควานช้างนะคะ
มึงอย่ามาวอนกันนะ
ด้ามไม้พยุงนะคะฟูแทงนะคะ
หันหัน
ร่องเลือดหนึ่งนะคะ เหล็ก เอช พี เก้า นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ หกจุดเอ้ย เก้า เก้าจุดสาม นิ้วนะคะความกว้าง กว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ หก มิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้ว จะมาพร้อมฝักนะคะ
มันสิมานอนที่หัวเฮาผู้เดียว
นะคะ เล่มนี้นะคะเฉพาะชุดนี้นะคะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง เล่มที่สี่ ทรงคล้ายๆกันกับทรงเล่มที่สาม ตัวนี้จะออกเป็นโทนดำนะคะโทนดำ ไม้นะคะโทนดำ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่เก้า เก้าจุดแปด นิ้วนะคะความกว้าง ความกว้างนะคะกว้างสุดนะคะจะอยู่ที่
มีนา
หนึ่งจุดแปด สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ หก มิล
ไม่ ต้องหานาทีนะทั้ง
ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้วนะคะ
ตรงเลยช้ามันสมัยขวดเวลานอนอ่ะจุ่มจุ่ม
ชุดนี้นะคะสองพันห้าร้อยเก้าสิบ
เนี่ยเอาขาตั้งกูไปทิ่มซะอีกแล้วนั่นนี่อ่ะ
อยากนอนรถอยู่
สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง
นอน
ปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อย
เดี๋ยวนี้
พื้นที่ห่างไกลเพิ่มเป็น หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ
ตายมึง
เดี๋ยว
ตายมึงมีนางอ่ะ
เล่มที่ห้า ด้ามไม้พยุง โทนดำนะคะ ฟูลแทง นะคะเหล็กเอชพีเก้า
นอนแค่ห้อง
คมโบราณนะคะ
ยังอีกยังอีก
ความยาวนะคะจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด
พี
นิ้ว
่
ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด
มันนึกว่าน้องเล่นกับมัน
สันหนา ห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ห้าจุดแปด นะคะ เรียบๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่ง ชุดพยุง เล่มที่หก เล่มที่หกนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ เหล็ก เอช เก้า ร่องเลือดหนึ่งนะคะ เป็นทรงออกเน็บ แคมนั่นแหละ เหน็บนิดๆนะคะลูกค้า ร่องเลือดหนึ่งนะคะ หมุดนะคะโมเสกนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว
เบียน
ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง
ทีนี้เนี่ยยายเนี่ย
สันจะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ
ไม่เอา
เฉพาะมีดอย่างเดียวมันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่ง ลดให้เลยได้ สองพัน
เนี่ยเดี๋ยวไปแล้วนะ
เล่มที่เจ็ด มาเชเต้ ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแทง มาเชเตะนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นิ้วนะคะ ความกว้าง ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดสี่ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้วนะคะ
โตโน่นอกใจณิชา
เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่
ข่าวล่าสุด
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง
ใคร
โตโน่
ใครอีกอะ
กับเมียมันแหละ
เหรอ
ติดต่อสอบถามได้เลย